สวัสดีครับ <coughs> กีฬาเก่งที่กำลังและเทคนิค จะไม่เล่นตุกติกสร้างปัญหา เล่นกันตามกฎระเบียบกติกา ใช้ปัญญาและกำลัง ร่วมทำงาน มองเป้าหมายชัยชนะไว้ชัดแจ้ง มุ่งเหรียญทอง เพื่อแสดงเป็นหลักฐาน ถ้าพิชิตมันมาได้ก็เบิกบาน สมดังคำปฏิญาณสัญญาใจ วันเวลาที่ใช้ไม่นับค่า ขอแต่เพียงความก้าวหน้าอันยิ่งใหญ่ ต่างมุ่งมั่นและตั้งหวังพลังใจ ฝึกเต็มที่มีวินัยตั้งใจจริง ถ้าองค์กรทั้งหลายมุ่งหมายมั่น มีความซื่อถือสัตย์ไม่ปล่อยทิ้ง ต่างตั้งใจทำงานไม่โกงกิน เราทุกคน ต่างเดินทางอย่างเร่งรีบ ทั้งที่ไร้แรงบีบให้ดาวดิ้น แต่แปลกใจคนทั้งหลายในแผ่นดิน ชอบอยู่กับความเคยชินแบบเดิมๆ ทำอะไรได้ตามใจคือไทยแท้ อยู่สบายไม่ต้องแก้ไม่ต้องเสริม ต่างเป็นอยู่โดยลำพังยังคงเดิม ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเติมสบายใจ ครูเล็กลำปางวรกรออนไลน์ ธรรมวินัยมีรสเดียวคือวิมุตติรส เหมือนมหาสมุทรมีรสเดียวคือรสเค็ม การมีธรรมวินัยนั้นมีรสเดียวคือวิมุตติรส นี้เป็นทางที่น่าอัศจรรย์ เมตตาตัวเดียวเท่านั้นคุ้มครองโลกได้หมด จะอยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะอภัยให้กันและกัน ไม่มากก็น้อย ถ้าไม่มีเมตตาก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ มนุษย์ก็จะกลายเป็นสัตว์นรกไปด้วยนะครับ